เปิดคลิปมาข่อยก็เฮ็ดแนวกินอย่างเดียวเลยเพราะว่าข่อยเกิดมาเพื่อกินเนาะ <laughs> ล่าสุดวันนี้เพื่อนสาวขับรถเอาเสบียงมาส่งค่ะคุณเพ่กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพบกับสาวหน้ามนต์คนมุกดาหารอีกแล้วจ้า
ก ตอน
ไปนี่ปั่นจักรยานแบบโตปิ๋วเลยจ้ะพี่ๆจ้าขากลับมาโอ้โหได้จูงจักรยานกลับบ้านสังเกตต้นกวางตุ้งปลูกใหญ่เกินใหญ่เท่าแขนฝนเลยอ่ะเพื่อนสาวฝนนะเพื่อนสิถามตลอดได้ได้ถ้าเพื่อนสิมาหาของไทยขาดอะไรบ้างไหมว่าจะแวะเอาสบงเสบียงมาส่งฝนเป็นประจำเลยโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อมิตรภาพที่ดีในต่างแดนตัวฝนเองก็มีของฝากเล็กๆน้อยๆกลับไปอะค่ะพี่เอาละบ่ว่าอิหยังสิเกิดขึ้นก็ตามแต่เนาะพี่ๆเฮาได้บักพริกมาขนาดนี้ก็ต้องผัดกะเพราเลยล่ะเนื่องจากช่วงเนี้ยมันอากาศเย็นใช่ไหมต้นกะเพราของเรามันก็จะตุยและก็ต้องไปถอนรากถอนโคนมาทำอาหารนี้อันดับแรกเลยอีฉันก็ไม่รู้ว่าพริกนี่เผ็ดไม่เผ็ดฉันก็ชิมดูก่อนว้ายเผ็ดสลบเลยค่ะคุณเพ่พอตำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยไปเริ่มทำการแสดงกันดีกว่าทำกะเพราทั้งทีมันจะขาดไข่ดาวไปได้ยังไงล่ะเนาะสูไข่ดาวเพื่อสุขภาพแต่ว่าจะสุขภาพกี่โมงใส่น้ำมันนิดหน่อย
โปรด ก็จัน ส่วน พี่ เนื่อง หนึ่ง พอ จะ
<laughs> พอทำออกมาเป็นไข่ดาวกระจายซะงั้นงงมากช่างมันเถอะติโทสีบักพริกข่อยมาแดงใจวายถูกใจน่ะรอนแท่บาทและนี่ก็เป็นไก่สับพันปีที่น้องพร้อมจะตุยได้ทุกเมื่อเราก็เอามาทำอาหารสักทีเหอะเนาะทำอาหารมันคือฟิวชั่นเนาะพี่ๆอร่อยไม่อร่อยมันขึ้นอยู่กับผงนัวนั่นแหละไก่สุกไม่สุกไม่รู้แหละทิ้งกะเพราลงไปก่อนแล้วกัน
ปาด ที่นี่ การ
<laughs> ตอนใส่เครื่องปรุงอีฉันก็ลืมถ่ายนะเนื่องจากว่ารีบๆไปหน่อยนะพี่ๆค่ะและผงสีขาวๆที่พี่ๆเห็นนั่นบ่แม่นผงเอลซ่าแต่อย่างใดมันคือน้ำตาลผัดไปผัดมาเอ้ยเหมือนผัดกะเพรามันจะเหงาๆนะเหลือบไปเห็นต้นหอม
ขา ยืน
<laughs> หยมลงไปเลยค่ะผัดเองกินเองเนาะใส่อะไรก็ได้เอาดีๆแล้วอีฉันนี่ก็เป็นคนสรรหาทำนะการทำอาหารนี่มันจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหนวะนี่แหละนะเขาบอกว่าคนไทยกินง่ายอยู่ง่ายหรือว่าอาจจะเป็นฉันคนเดียวฉันก็ทำไปเรื่อยว่าอย่างสิเกิดขึ้นก็ตามแต่เจาะไข่แดงไปก่อนเลยแล้วกันค่ะคุณแพ่รสชาติของวันนี้อีฉันได้ทานแล้วนะคะอร่อยแบบแปลกๆขอบคุณค่ะ
บ่ว่า ส่วน